จริงๆวิถีไทยนี่เพิ่งเปิดตัวได้แค่ 7 เดือนเองนะวิถีไทยเราวางแผนมาประมาณ ปีครึ่งถึง 2 ปี เราลงกว่า 100 ชุมชน เพื่อไปหาข้อมูลว่าทำไมงานหัตถกรรมบ้านเราเนี่ยถึงขายได้ราคาถูกทำไมชาวบ้านต้องมานั่งทำซ้ำๆกันแล้วมาแข่งกันลดราคาเวลามาออกงานในกรุงเทพมีงานเยอะเลยตะกร้าเอ่ยผ้าทอเอ่ยแต่ทำไมกลับมีรายได้ไม่เทียบเท่ารายได้ขั้นต่ำเราพยายามหาข้อมูลพยายามคุยกับชาวบ้านให้เยอะที่สุดแล้วก็ค่อยมาทำ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทำอะไรกันอยู่เหรอครับ สานผักตบเหรอครับ โอ้ยอย่างนี้รองเท้าอันนี้ป้าสานนานไหมครับเนี่ย
รองเท้าเหรอ ก็วันละคู่
วันละคู่เหรอครับ
ทำไมถึงมาทำวิถีไทยเพราะเราเห็นโอกาส เมืองไทยมี 70,000 ชุมชนครับ 70% ของ 70,000 ชุมชนเนี่ยสามารถทำงานหัตถกรรมที่สวยๆได้แต่เขาขายได้ราคาถูกเพราะว่าเขาขาดดีไซน์การตลาด ของเราสวยอยู่แล้วมี story อยู่แล้วแล้วมันสามารถเล่าเรื่องได้เหมือนไวน์เลยการปลูกไวน์เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับแร่ธาตุในน้ำดินอะไรที่ผ่านมาแล้วมันจะให้รสชาติที่แตกต่างกันเช่นเดียวกันเลยยกตัวอย่างเช่นกระจูดในเมืองไทยครับ ภาคกลางการทำกระจูดเนี่ยเขาจะไปคลุกกับโคลนขาวก่อนที่จะนำมาสานทำให้สีของกระจูดเนี่ยจะออกสีที่นวลพอเวลาไปย้อมสีเนี่ยกระจูดเนี่ยจะปลูกในน้ำเพราะนั้นส่วนใต้น้ำเนี่ยก็จะซึมสีเยอะกว่า ส่วนบนน้ำก็จะซึมสีน้อยกว่ามันจะเป็นความงามแบบที่ไม่เท่ากันนะครับต่างประเทศจะเรียกว่า beauty of imperfection อะไรเงี้ย story พวกนี้เราสามารถขายได้หมดเลย แล้วเราก็เห็นโอกาสว่าเราสามารถขายของออนไลน์ได้ทั่วโลกเลยแล้วเราก็เห็นโอกาสอีกว่าเมืองนอกเนี่ยเขามีของทำมือเขาสามารถขายได้ราคาสูงครับเราก็เลยแบบ matching ทั้งหมดมารวมกันก็คือ Thai Handcraft Marketplace เพราะฉะนั้นสิ่งที่วิถีไทยทำเนี่ยเราแตกต่างจากคนอื่นชัดเจนเลยเราบริหารงานให้ชาวบ้านทุกอย่าง 100% เลย คุณมีของอยู่แล้วเราก็มาทำ storytelling ให้มาแปล3ภาษาให้ทำการตลาดต่างประเทศให้เราขายให้เราชิปปิ้งให้คุณมีหน้าที่ผลิตอย่างเดียวถ้าคุณสานเก่งคุณทอผ้าเก่ง แต่คุณมีเอกลักษณ์แต่คุณขาดดีไซน์ที่เข้ากับไลฟ์สไตล์ในปัจจุบันเราก็ไป matching เราเข้าไปทำงานร่วมกับคุณ
นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นสายหนังนะครับ เชื่อมโยงกับผักตบชวาของเรา แล้วตรงนี้ให้มันเป็นผักตบชวาเนี่ยสานไปสานมาตะขอเกี่ยว มีการใส่สีลงไปให้มันดีไซน์มันทันสมัยมากขึ้น ให้มันดูน่าใช้มากขึ้น แล้วก็มีหลายสีเลยหลายดีไซน์ เข้าใจไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นตามแบบนี้เลย คุณป้าก็ทำตามแบบได้เลย
สาเหตุที่เรายังทำ feature ตัว matching designer กับชาวบ้านไม่สมบูรณ์ เพราะว่าทั้งสองฝ่ายคุยคนละภาษาอยู่แล้วดีไซเนอร์ก็จะมีความ art สูง บางคนเป็นเด็กรุ่นใหม่ก็จะคุยงานเร็ว ชาวบ้านอาจจะเป็นเขาอยู่ชุมชนเขาสบายอยู่แล้ว เขาไม่ต้องดิ้นรนมาก บางคนอาจจะมีการบริหารที่ไม่ดีมากอะไรอย่างนี้ครับ เราก็ต้องค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ จูนกัน หาจุดที่ลงตัวครับ ถ้าเขาสามารถเติบโตได้ เราเชื่อว่าโมเดลเราเนี่ยจะสำเร็จ แล้วชุมชนอื่นก็อยากจะร่วมงานกับเรามากขึ้น เราเชื่อว่าณจุดนั้นเมื่อไหร่เราสามารถเติบโตได้ ครับหลังจากเปิดตัวไปได้ประมาณ 3 เดือนแล้วกันครับ 3 เดือนก็เริ่มมี traffic เข้ามาตลอด หมายความว่ามีลูกค้าเริ่มสั่งซื้อจากอังกฤษ มีลูกค้าเริ่มสั่งซื้อจากออสเตรเลีย อเมริกาและญี่ปุ่น ตอนนี้ยอดขายเดือนหนึ่งเราอาจจะประมาณเต็มที่ก็คงจะ 500,000 บาทที่เปิดมา ตลอด 7 เดือนครับ เรามีการขายทั้งออฟไลน์ แล้วก็มีทางการขายทั้งออนไลน์ ตั้งแต่เราเปิดได้ 3 เดือนเนี่ยเราสามารถวางขายในสยามดิสคัฟเวอรี่ได้ก็คือชั้น G แล้วก็ชั้น 4 ครับ แล้วก็สามารถวางขายได้ในเซ็นทรัลชิดลมโซนไทยๆ แต่ว่าเราก็จะได้เข้า King Power เดือนหน้าแล้ว ก็คือ King Power สาขารางน้ำ แล้วถ้าเราทำยอดได้ดีเนี่ยภายในเดือน 9 ปี 2018 เนี่ยเราก็สามารถเข้า King Power สุวรรณภูมิได้ หมายความว่าสินค้าเราเนี่ยพอเราไปเพิ่มดีไซน์กับเพิ่มการตลาดแล้วเนี่ยมันสามารถขายได้ราคาสูง แล้วเราก็ขายได้จริงแล้วทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ เพราะฉะนั้นตอนนี้เป้าหมายเราภายใน 1-2 ปีเนี่ย เราไม่ต้องการตัวเลขที่สูง แต่เราต้องการสร้างฐานรากให้แข็งแรง ให้ดีไซเนอร์เข้ามาทำกับเราแล้วเขา happy มีกำไรกลับไป ให้ชาวบ้านมาทำกับเราแล้วเขาก็มีความสุข เขายังคงทำงานเหมือนเดิมแต่ได้รายได้ที่เพิ่มขึ้น ถ้าเราสามารถทำโมเดลนี้ได้ชัดเจนเนี่ยเรามองว่าอนาคตเนี่ยมันเติบโตได้แล้วก็ทุกฝ่ายก็ได้กำไรไปเหมือนกัน